คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งจะเลิกยืดผม อยากกลับมาเป็นคนผมหยิก สิ่งแรกที่สาจะแนะนำก็คือให้ตัดผมที่เสียหลังจากการยืดออก เดี๋ยวไปดูไอเดียดีๆจากคลิปวิดีโอนี้กันเลยดีกว่าค่ะว่าหลังจากที่คุณตัดผมเสียส่วนที่ยืดออกแล้วเนี่ยผมของคุณจะออกมาเป็นยังไงบ้าง